Story รับใช้ลูกพี่ดำ ภาคที่ 1 ตอน 3 ไปดูคลิปกันเลย อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดูคลิป กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าคุณกดกระดิ่งแล้ว มันจะมีขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มให้คุณกดเข้าไป เลือกทั้งหมด มันจะแจ้งเตือนเมื่อตอนพวกเราลงคลิป คุณจะเห็นคลิปก่อนใคร อย่าลืมทำตามที่พวกเราบอกด้วยนะ คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา ไปรับชมคลิปกันเลย เย้
เฮ้ย
เอาไว้แน่ เอาไว้แน่
ใครเรียกฉันนะ ลูกพี่ดำกลับมาแล้วเหรอเนี่ย
สวัสดี
อ๋อลูกพี่ดำเรียก กลับมาแล้วเหรอ ลูกพี่ดำอ้าวใครเนี่ย นายชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ฉันชื่อ ก๊อตนะ
อ้าวเจ้าคือใคร
อ๋อฉันคือลูกน้องคนใหม่ของ ลูกพี่ดำนะ
อ๋อ ฉันชื่อสวรรค์นะฉันก็เป็นลูกน้อง ของ ลูกพี่ดำด้วยอ่ะ
ยินดีที่รู้จักยินดีที่ได้รู้จัก
เออ เดี๋ยวลูกพี่ดำเรียกไปหาลูกพี่ดำก่อน เขารีบไปไหนเร็วจัง โอ้โหมาละกลับมาละ เฮ้ยเพิ่งมาดิ คุยลูกพี่ดำ มีแล้วลูกพี่ดำ
เนื่องจากนายช่วยฉันขึ้นมาได้นะขอบคุณอย่างยิ่งนะ ขอบคุณอย่างยิ่งที่นายช่วยฉันขึ้นมาได้ เดี๋ยวฉันกลับมาฉันไปทำธุระมาตั้งนานนะไปทำงานเมืองนอก นายสงสัยไหมทำไมฉันกลับมาช้า
อ้าวก็ไม่สงสัยครับก็ ก็ท่านก็ไปนะไม่ใช่เหรอ ไปทำงานเมืองนอกแค่ไปทำงานเมืองนอกไม่ใช่เหรอครับ
เรื่องมันยาว ฉันไปฉีกสัญญาไอ้แมวจากไหนเนี่ย
แมวมา
ฉันไปฉีกสัญญากับเจ้าซอมบี้นะอีกไม่นานซอมบี้จะมา ให้นาย ช่วยปกป้องหมู่บ้านให้ฉันด้วยนะ
แล้วท่านจะไปไหนครับ
ข้าจะอยู่นี่แหละ เดี๋ยวอีกไม่นานจะมีของมานะ นายไปช่วยไปรับของแล้วก็ ไปสร้าง ประตูหมู่บ้านให้เราหน่อยนะ ประตูหมู่บ้านให้ฉันหน่อยนะ
อ๋อประตูหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่กำแพงหมู่บ้านเราอะตอนนี้มันไม่มีกำแพงไง
อ๋อครับผมครับผมเข้าใจครับ เข้าใจแล้วครับ
นะฝากด้วย มันจะมีของมานะ
ครับผม ลูกพี่ผมดีใจมากเลยอะทำไม ผมจะถามหนึ่งทำไมลูกพี่ไปฉีกสัญญากับเจ้าซอมบี้มา
เรื่องมันยาวเดี๋ยวฉันจะ บอกนายอีกทีหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยอีกไม่นานเขาจะมาแล้วไง เขาจะมาบวกกับเรา เราก็ต้องสู้ นะ
เข้าใจครับเฮ้ยผมคิดถึงลูกพี่มากเลยอะ ไม่เจอนานเลยอะกอดได้ไหม กอดผ่านประตูนี่แหละ ทำไมต้องมีประตูบ้านนี้ด้วยอะลูกพี่
ฉันทำเองอะนะ ก็ ไม่รู้อะฉันชอบอยู่อย่างนี้
ครับผม ผมไม่น่าช่วยลูกพี่ขึ้นมาเลยนะ
ฮะอะไรนะพูดอะไรนะนายพูดอะไรนะ
<laughs> ไม่ได้พูดอะไรครับ โอเคครับของมาหรือยังครับ
ยังไม่รู้นะ
กลิ้ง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 ฮะ ลูกพี่ครับ อะไรกลิ้งกลิ้งอะไรครับใครมา กดออก
อ๋อน่าจะของน่าจะมาแล้วนะ นายลองไปดูดิ
ครับผม ท่านสั่งมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันเอาเงินที่ไปเมืองนอกมานะเอาไปซื้ออุปกรณ์นี่มาหมดแล้วฉันนี่มีตังค์ตอนเนี้ยมีตังค์อยู่กับตัวฉันประมาณ16 ล้านอ่ะ
โอ้ไม่มีตังค์เลยครับตอนนี้ มี16 ล้านนี่ไม่มีตังค์ครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมไปรับของนะครับผม
ฝากด้วยฝากด้วย
เฮ้ยลูกพี่ครับ
อะไร
กล่องใหญ่นี่เหรอครับ ไหน นี่ครับเอา นี่ครับ กล่องใหญ่เนี่ยครับ
ใช่
โอเคผมนี้ผมไปรับของนะครับผม
โอเคโอเค
อ๋อนี่คงน่าจะเป็นลูกพี่เป็นคนทำไว้นะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ทำไมหน้าบ้านเรามีเสียงแปลกๆตลอดเลยอ่ะ ตอนลูกพี่อยู่คนเดียวสยองจะตายเลยอันนี้คือน่าจะเป็นถังขยะนะตกลงไปตายเลยนั่นน่ะ โอ้ของใช่ไหม แต่แมว ไม่ยุ่งอะไรกับของเจ้านายฉัน นี่จับมาเป็น เนื้อแมวย่างเลย แมวเป็นบาปเป็นบาป เปิด 1 2 3ชุบ <gasps> บล็อกอุปกรณ์โอ้โหเยอะแยะเลยอ่ะเก็บแล้วไปบอกเจ้านาย ไปบอกลูกพี่ เก็บหมดเลยจังหวะนี้เก็บไปหมดเลย จุบ โอ้โหมีพลังอย่างยิ่งนะเนี่ยไอ้ ทรงอะไรนะมันแรงมากเลยนะเนี่ยไอ้เจ้าขวานหรือว่าอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ไม่กอด ไปหาลูกพี่ดีกว่า
เฮ้ยได้ของหรือยังทำไมเธอทำไมนานจังอ่ะ
จะได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว วัดแต่อันนี้ขุดละ มือนี่ก็ต้องซุกซนไปวาง ไปเรื่อยไปเรื่อย เอ้า ขุดแล้วก็ไม่ได้ของเนี่ยนะ วัดขุดแล้วก็ไม่ได้ของ รู้สึกว่าลูกพี่กลับมา รู้สึกว่าชาวบ้านกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนาะ มีโควิดเนี่ย อุปกรณ์อะไรบ้าๆเนี่ย แป๊บนึงนะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้ วันนั้นเราไม่ค่อยสบายนะ เอาที่ขุดก็ได้ไม่เป็นไร โอ้โห อะไรเนี่ย กล่องเปิดค้าง กล่องเปิดทำไมเนี่ย ไปหาลูกพี่กันดีกว่า ลูกพี่ครับ อะไรแมวนี้แมวเยอะจังอะ ใครเลี้ยงไม่รู้
ฉันเลี้ยงเองอ่ะ
อ๋อครับผม แล้วลูกพี่ครับ
อะไร
ได้มาแล้วครับบล็อก นี่ครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ครับทรงแข็งแกร่งทรงพลังมากเลยนะครับ จริงเหรอ จริงครับ โอเค โอเค เด้อเด้อเด้อ โอ้ยฝนตก ฝนตกแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย ชาวบ้านคนนี้ทำอะไรฉันเนี่ย เฮ้ย ขอโทษนะเพื่อน เฮ้ย ไอ้เก๋ อ๋อ ปิดประตูใส่หน้าฉันด้วย ไม่ใช่ไม่สบาย ลูกพี่ครับ
อะไร
มันจะมาเมื่อไหร่ครับ
น่าจะอีก2 อาทิตย์นะ นายก็
เฮ้ย ขอโทษ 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 เพื่อน แล้วถ้าฝนหยุดตกแล้วค่อยไปทำนะครับ
ฝากด้วย ฝากด้วย ไปทำด้วยนะ ไม่งั้นจากบ้านที่นี่จะไม่รอด
เฮ้ย โควิดอีก เศรษฐกิจไม่ดีอีก ซอมบี้จะมาบวกอีก สุดยอด ผมขอนอนกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ผมจะทำนะครับผม
โอเค โอเค
ครับผม เฮ้ย แม่น้ำนอนละ เฮ้ย ที่จริงนะ ใครเป็นคนเอาชุดเกราะมาวางไว้ตรงเนี้ย ไม่เป็นลูกพี่แน่นอน เอาให้ฉันใส่แน่นอน เฮ้ย แต่ที่จริงฉันก็ใส่อยู่นะ เนี่ยฉันก็ใส่อยู่ แต่ วันนั้นบอกลูกพี่ไปดีไหมว่าวันนั้น เราไป ซอมบี้มาทุบประตูบ้านเราอะจะบอกลูกพี่ดีไหมเนี่ย ไม่บอกดีกว่ากลัวลูกพี่ไม่สบายใจ นอนดีกว่า นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ นอนไม่หลับนอนไม่หลับ มองเสื้อผ้าเล่นๆก็แล้วกัน เสื้อผ้าจะสวยเหลือเกินเสื้อผ้าจะสวยเหลือเกิน เด้อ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 ลูกพี่ดำนี่โด่งดังเนาะ รับคนมาตั้งเยอะเลยนะเอาละนอนไม่หลับอีก เอาละเจนทำไมนอนไม่หลับวะเนี่ย หาวแล้วนอนไม่หลับแทน ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องไปทำตอนนี้ทำไม่ได้นะทำได้เราไปทำแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าฝนก็ตกอีกทำไม่ได้อีก ดีแล้วลูกพี่ครับเดี๋ยวไปถามลูกพี่อย่างนึง ลูกพี่ครับ
อะไร
เมื่อกี้มันจะถามแล้วนะผมลืมแล้วนะ
อ้อยอะไรนายเนี่ยนะนายเป็นไร
ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้เราจะถามแล้ววะจำไม่ได้ ถ้าฝนหยุดตกนะครับ ผมจะไปทำเลยนะครับถ้าวันนี้ถ้าฝนหยุดตก ถ้าตอนกลางวันนะครับถ้าตอนกลางคืนผมไม่ทำนะครับ ผมจะไม่ทำตอนกลางคืนแล้วก็ฝนตกนะครับ
ฉันดูเนี่ยนายจะไม่สบายฉันเป็นห่วง
ครับผม แล้วตรงชุด เสื้อผ้าใหม่ๆที่อยู่ในห้องผมเนี่ย ใครเอาให้ผมครับ
ฉันนี่แหละเมื่อตอนนายนอนหลับฉันเอาไปให้ของฝากที่ฉันไปทำงานเมืองนอกแล้วกันนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่าน วันนี้ผมไปนอนก่อนนะครับนอนเล่นๆตอนนี้ นอนไม่หลับครับ
ไปนอนเลยไปนอนเลยไปนอนเล่นๆเลย ฝากงานด้วยอย่าอู้งานนะ
ครับผม
ดูแลตัวเองให้ดีด้วยเป็นห่วง
ครับผม
ไปนอนเลยไปนอนเลย
อาบน้ำหน่อยหนึ่ง โอ้ยหนาวว่ะ เฮ้ยหนาว เฮ้ยไม่อาบแล้วหนาวเฮ้ยหนาว นี่คืออะไรอ่ะ นี่เหรอที่เขาเรียกว่าโตเวทมนต์ โตเวทมนต์ โตเวทมนต์ เฮ้ยนอนหลับได้ยัง ชุดเกาะเดี๋ยวดูชุดเกาะนะ ชุดเกาะก็สวยดีนะ ชุดเกาะก็สวยดี ฉันก็ใส่แล้วเนี่ย นอนนี่ เฮ้ยอะไรวะ ไม่มีอะไรนอนละ ไอ้ฝนจะตกแล้วไปทำงานดีกว่า ลูกพี่ครับลูกพี่ตื่นเต้นจังผมจะได้ทำงานละ โอเคผมลูกพี่ผมไปทำงานก่อนนะครับสวัสดีตอนเช้าครับผมลูกพี่
สวัสดีสวัสดีไปทำงานอะไรไปทำงานอะไร
ฝนหยุดตกแล้วครับไปแล้วนะครับผม
อ่า
ไม่รู้คุณออมอยู่ไหมเนาะคุณออมกลับมาหรือยังไม่รู้โควิดก็มาอีก โควิดก็มาอะไรก็มา สุดยอดเลย ทำตรงไหนดี เริ่มทำตรงนี้เนาะ ไปทำตรงนี้ก็แล้วกัน จืบ เรื่องก่อสร้างฉันไม่ค่อยเก่งนะ ดีแล้วที่ฉันได้ที่อยู่ที่กิน เจ้านายคนเก่าไล่ออกมา มันเป็นเรื่องมาก่อนแล้วนะ ปล่อยมันผ่านไป จะตัดทะเลดีไหมตัดทะเล ดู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 เดี๋ยวนี้ต้องกลับมาทุบ เพราะว่าฉันวางผิด วางทับไปอย่างนี้เลย สรุปว่ายังไม่สุด หมู่บ้านเราก็ใหญ่นะมีแต่เราทำคนเดียว วางผิดอีกแล้ว โอเค พ่อแม่ฉันก็ทิ้งฉันแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ คำที่เขาบอกว่ากดไลค์กดแชร์นี่คืออะไร แล้วอะไรคือสร้างช่อง YouTube ตอนนี้ อะไรสร้างช่อง YouTube ฮิตกำลังฮิตอะไรไม่รู้ คนเขาก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนาะ อะไรสร้างช่อง YouTube แอป YouTube อะไรคือแอป YouTube ไม่รู้จักแอป YouTube นะ วางผิดไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย ใช้นี่ขุดได้ไหม เสียดาย ขาชาเป็นอะไรไม่รู้ โหแรงมากอะที่ขุด ขอโทษ เฮ้ย อ้อยเจ็บหนูเจ็บมาก มาตีหนูทำไมอะ ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษนะน้อง พี่ทำเพื่อหมู่บ้าน ปกป้องหมู่บ้าน บล็อกจะพอไหมเนี่ย เมื่อกี้ลูกพี่ดำบอกว่าอะไรไม่รู้อะ อะไรแวบๆเมื่อตอนที่เรากำลังออกมาบ้านแล้วอะ ออกมาจากบ้านแล้วอะ เขาพูดอะไรไม่รู้ สุดหรือยัง โอ้โหยังไม่สุด โอเคเดี๋ยวเราต้องไปต่อไปตรงนู้น ดึบ งบลูกพี่ก็มีแค่นี้เนาะ บล็อกไม่พอแน่นอนอะ บล็อกแค่ไหนก็ทำแค่นั้นก่อน เดี๋ยวรอให้ลูกพี่สั่งบล็อกมาอีก สั่งปูนมา ไม่รู้นะ ขอโทษ โทษทีไม่โดน พอดีเขาเรียกอะไรตอนนี้เกม Minecraft กำลังฮิต แล้วก็อะไรช่อง YouTube กำลังฮิต สร้างช่อง YouTube สิ แล้วจะได้ตังค์ ถ้าผู้ติดตามเยอะ หมายความว่าอะไร เขาพูดเรื่องอะไร เขาพูดเรื่องอะไรกัน ไม่เข้าใจตอนเนี้ย ฉันงง เขาบอกอยากได้มือถือ มีคนบอกตั้งเยอะ เฮ้ยอยากได้มือถือจะได้ไปสร้างช่อง YouTube จะได้โหลดเกม Minecraft มาเล่น อะไรคือเกม Minecraft อะไรคือสร้างช่อง YouTube ฉันไม่เข้าใจเลย เราเป็นคนสมัยก่อน ไม่รู้จัก โอ้โห ตั้งเยอะอะ นี่ทำแค่ชั้นเดียวไปก่อน อุ้ยขอโทษ
โอ้ยมันตีฉันทำไมดิมีเรื่องเหรอ
โอ้ย ชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ ทำเพื่อหมู่บ้านไง ผมทำเพื่อหมู่บ้านครับ ถ้าไม่มีผมนะ พวกคุณถ้าซอมบี้มาบวกจริง พวกคุณตายเลยนะ
โอ้ขอโทษขอโทษ ขอบใจก็แล้วกันที่นายมาทำให้หมู่บ้านเราอะ
ครับผม ไม่เป็นไร โชคดีนะที่เขาขอโทษเราอะ ไม่งั้นเมื่อกี้ เราจะเสียกำลังใจเลยนะ การทำอะ โอเค ประมาณนี้ เอาต่อไปอีกหน่อย ดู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  ขนมบ้านนี้ไม่มีใครคุมเข้มเลยนะ ไม่มีใครใส่แมสเลย แมสปิดปากอะ ไม่มีใครกลัวเนาะ ขนาดเรายังไม่กลัวเลย ไปกลัวทำไมโควิด โควิด ขอโทษนะดอกไม้ ฉันทำเพื่อหมู่บ้าน นาย ส่วนนายเราไม่ทำหรอกเพราะว่านายไม่อยู่ขวางไง ไม่พอ บล็อกไม่พอแน่นอน ขอโทษนะ เจ้าต้นพืช โชคดีนะเจ้าดอกไม้เนี่ยรอดไป เห็นไหมบอกแล้วบล็อกไม่พอ โอเคได้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปบอก ลูกพี่ก่อนเลย เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์บล็อกนั้นก่อน ที่ระวังผิด ไปได้ประมาณ 2-3 บล็อกนะ ก็สั่งมานิดเดียวเนี่ย มันไม่พอหรอนิดเดียวอ่ะ พี่ก็ไม่ได้ทำงานนานแล้วเนาะเราอ่ะ พี่กลับมาก็เลยใช้งาน เยอะเลย ไม่เป็นไรเพื่อทุกคน ฉันทำได้อยู่แล้ว ฉันรักคนในหมู่บ้านนี้ เขาใจดีมาก โอเคไปละ1บล็อก โอ้ยขึ้นไม่ได้ ใกล้มืดจริงด้วยใกล้มืดละ กลับบ้านไปหาข้าวก็ไปหาลูกพี่ก่อน สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรอะลุงชื่ออะไรอะ อ๋อไม่คุยกับฉัน ไม่เป็นไร คนหมู่บ้านนี้บางคนยิงบางคนก็ไม่ยิง บางคนก็น่ารัก คิดถึงคุณอ้อมคุณอ้อมไปไหนไม่รู้ยังไม่กลับมา แล้วก่อนไปก็ไม่บอกเลยเราเลยนะ โอ้โหพระอาทิตย์ นี่ดูดิ โอ้โหดวงตะวัน ดวงตะวันจะลุ่งพรุ่งนี้ ไม่เจอแล้ว ไม่ลองละ ขวานี่ดีจัง เว้ย โอเค เกือบตายเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซ่อม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาซ่อม บ้านฉันอยู่ไหนเนี่ย เดินตามไปหมู่บ้านดีกว่า โอ้เกือบตายอ่ะ โอ้ยหนาวเมื่อกี้ ลูกพี่ดำครับ ไม่ถึงบ้านฉันนี่ ลูกพี่ดำครับ บ้านฉันอยู่ไหนวะเนี่ย ลงบ้านแล้ว นั่นไง สูงกว่าบ้านใครเลย บ้านหรู แล้วเขามาทำอะไรกันนะบ้านเยอะแยะ กลับบ้านดีกว่า พี่ดำครับ พี่ดำครับ ถึงไหนละ ผมทำนั้นเสร็จแล้วนะครับเอ้ยยังไม่เสร็จนะครับ ผมได้ดอกไม้มาด้วยเอาไว้ในกล่องเลยเดี๋ยวฉันเอาไปให้สาวไม่ผมจะเอาไปให้สาว
โอเคโอเคแล้วแต่นาย
แล้ว ผมทำไม่เสร็จนะครับ บล็อกไม่พอครับ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะไป เอา ไปสั่งบล็อกมาอีกนะถ้าฉันมีตังค์อ่ะ
ครับผม ให้ทันนะครับ2 อาทิตย์อ่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
แล้ว ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปนั่นดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำเราไปซ่อมเพราะเมื่อกี้ตกน้ำไม่บอกว่าเราตกน้ำเดี๋ยวเขาได้ยินข่าวว่าเฮ้ยสวรรค์ตกน้ำเหรอเขาจะไม่ให้ทำอีก โอเคครับผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
เออ
ครับผม ไม่อาบแล้วนอนละนอนละง่วงนอน เฮ้ยชุดเกาะ ชุดเกาะชุดเกาะนอนละ